อ่ะเราจะไม่ดราม่าเราจะไม่ดราม่า สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้แสงอาจจะแปลกๆหน่อยเพราะว่า ข้างนอกฝนกำลังจะตก เออ แล้วเมฆมามืดมากเลยอะแม่ ปกติเดี๋ยวนี้เอฟใช้แสงธรรมชาติอัดไง มันก็จะแบบแปลกๆนิดนึง มีความครึ้มๆเหมือนจะมีแดดโผล่ออกมา แต่ก็มีความครึ้มอย่างเงี้ยนะคะ ก็ฉะนั้นเรารีบมา unbox กันดีกว่า <laughs> ใช่ นี่ได้มานะคะ ซึ่งรอบนี้ขออนุญาตใช้คำว่า AWAKENING UNBOXING <laughs> ล้อเลียนสุดๆ เออ คือเป็นการ unboxing ที่เอฟรู้สึกว่ารอบนี้มันเป็นแบบสิ่งที่มันก็ควรจะซื้อ เออ มันมีคุณค่าทางจิตใจนะคะ ก็แล้วราคาก็ไม่ได้เวอร์เกินไป แล้วเป็นสิ่งที่รู้สึกว่าแบบ เฮ้ย เออ มันแบบ มันมีความหมายกับเราอย่างเงี้ยนะคะ ก็มาดูกันนะ เดี๋ยวเอฟอธิบายว่าทำไมเอฟถึงบอกว่ามันมีคุณค่าทางจิตใจ AWAKENING UNBOXING <laughs> นะ ล้อเลียนเวอร์นะคะ อ่า นี่น้องมาในแบบนี้นะคะ มีการกันกระแทก เอฟมีเขาเรียกว่าตัดออกไปแล้วบ้างนะ เออ ไอตัวพวกห่อห่อพวกพัดเขาเรียกอะไรอะสกอตเทปอะไรพวกนี้เพื่อความรวดเร็วในการ unbox นะคะ ก็ไม่ต้องมานั่งแกะกันนี่ นะ น้องมากับถุงผ้าแทน จริงๆ อันเนี้ยเอฟเคยจะได้แล้วรอบหนึ่ง แต่ว่าตอนนั้นเอฟเน็ตช้า <laughs> แล้วก็ไม่ทันคนอื่น อันนั้นมันเป็นไลฟ์ขายของไง แล้วก็แบบ จะ F แล้วก็ F ไม่ทันคนอื่น แล้วก็มาเจอน้องคนนี้ที่แบบเขาลงใน ไอ จี ไง เออ มันไม่ต้องใช้ความเร็วมาก ก็เลยทันนะคะ แล้วก็ราคาถูกลงด้วยนะ เดี๋ยวมาดูกันเถอะของโอเค แล้วก็เดี๋ยวเอฟแนะนำร้านอีกที ร้านนี้ไม่เคยซื้อนะคะ หนึ่ง สอง สาม จึง นี่ น้อง นะ น้องก็คือ Gucci Tote ใบใหญ่ โอ้โห ใหญ่มากอะแม่ โอ้โห เข้าเฟรมแทบไม่ได้ ใบใหญ่มาก น้องคือ Gucci Tote นะคะ ที่เป็นรุ่นน้องหมาปาร์คทุกคน เออ นะ ขอดูก่อน ขออนุญาตดูสภาพก่อน เขาบอกว่าแบบสภาพดี ขอบมุมไม่มีถลอก เออ ไม่ถลอกจริงว่ะ ขอบมุมไม่ถลอก แล้วก็แบบว่า canvas สวย เออ canvas สวยจริง เออ ไอตัวผ้านี่คือแบบ สวยเลยอะแม่ ผ้าดูดิ ผ้าคือใหม่เอี่ยมเลยอะเดี๋ยวนะ เนี่ย เฮ้ย กลิ่นเป็นไง กลิ่นโอเคอะกลิ่นก็กลิ่นผ้า <laughs> ปกตินะคะ แล้วก็ตรงลายก็มีริ้วรอยนิดหน่อย โอเคไม่ติด นี่เราพวงใบเนี้ยคือพวงกุญแจหัวใจนี่ยังอยู่ด้วยปกติมันจะแบบ ถูกจับแยกขายหรือแบบเอาแยกไปใช้อย่างอื่นแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็แล้วก็ด้านใน กว้างมากแม่ <laughs> ใส่คนในครึ่งคนมั้งเนี่ย เออข้างในก็เป็นผ้าสีน้ำตาลตามสไตล์ปกติของกุชชี่นะคะ แล้วก็มีช่องซิปหนึ่งช่องนะ แล้วข้างบนก็เป็นแม่เหล็ก เออ นะคะ ประมาณนี้ นี่น่ารักนะ เป็นน้องหมาปัก <laughs> ถามว่าทำไมถึงแบบมีคุณค่าทางจิตใจ แล้วทำไมถึงต้องเป็นหมาปักใช่ไหม คือเอฟอะอันนี้เล่าเลยแล้วกันเนาะ เออ ก็ไม่อยากดราม่านะ แต่ว่าถ้าเผื่อร้องไห้ทุกคนก็เผื่อใจไว้ด้วย <laughs> เวลาพูดถึงแล้วชอบดราม่า เออ คือเอฟอะเลี้ยงหมาตัวสุดท้ายน้องตัวสุดท้ายของหมาที่เอฟเลี้ยงเนี่ย ก็คือพูดเหมือนพูดไม่รู้เรื่องน้องตัวสุดท้ายของหมาที่เอฟเลี้ยง หมาที่เอฟเลี้ยงตัวสุดท้าย ก็คือน้องหมาปักนะคะ แล้วก็มันเสียไปเมื่อประมาณแบบสี่ปีที่แล้วอะไรเงี้ย เออ เนี่ยพูดแล้วจะร้องไห้ <laughs> มันเสียไป นะคะ แล้วเอฟก็แบบหลังจากนั้นเอฟก็ไม่ได้เลี้ยงสัตว์อื่นอีกเลยทุกคน เพราะว่าเอฟรู้สึกว่าพอเราโตขึ้นเราทำงานเราก็จะแบบดูแลเขาได้ไม่ดี เออ ไม่มีเวลาให้เขาเต็มที่อย่างงี้ใช่ไหม เอ้ย จะร้องไห้ ตัดแป๊บได้ไหม <laughs> ตัดแป๊บเดี๋ยวกลับมา นั่นแหละ หลังจากนั้นไอ้ก็ไม่ได้เลี้ยงตัวอะไรอีกเลย เออ กลับมาแล้ว ฮึบฮึบ <laughs> หลังจากนั้นไอ้ก็ไม่ได้เลี้ยงอะไรอีกเลย เลี้ยงอย่างมากก็เลี้ยงธรรมก๊อตทุกคนอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ แล้วก็ เอ่อ มันเสียไปเมื่อประมาณสี่ปีที่แล้วเนาะ แล้วก็ เอ่อ <laughs> พูดไม่ถูกเลยอะ แล้วก็ใบเนี้ย เอฟก็รู้สึกว่าตอนนั้นน่ะเห็นในร้านไลฟ์แบรนด์เนมร้านนึงที่เอฟเคยซื้อประจำนะคะ ก็แล้วเอฟ เอฟไม่ทัน แล้วเอฟก็แบบเฮ้ยฝังใจมากเลยว่าแบบเราอะอยากได้ เรารู้สึกว่าแบบเออมันเป็นตัวแทนของน้องชื่อน้องหนมเบื้อง เออ มันเป็นตัวแทนของหนมเบื้องจังเลยอะไรเงี้ย แล้วตอนนั้นก็เสียใจมากเลยว่าแบบ ไปไปแบบไปพยายามแบบว่าวอนเขาว่าวอนคนขายว่าเฮ้ยถ้าหลุดต้องบอกเรานะ เพราะว่าแบบเรามีน้องหมาตัวนึงแบบเป็นพันนี้เลย แล้วก็เออเราอยากได้มากเลย มันมีความหมายอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็ไม่หลุด เออ เพราะว่าเขาขายไม่ได้แพงนะคะ แล้วก็พอเมื่อวันสองวันก่อน เอ๊ก็ไปเห็นน้องใบนี้ เออ ขาย ขายอยู่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ ก็เอฟก็เลยรีบทักไป คือแทบจะไม่ได้สนใจหรอกว่าแบบสภาพดีหรือไม่ดี แค่รู้สึกว่าแบบ เฮ้ย ราคาถูกกว่าที่เราเคยเจอ แล้วมันก็เป็นน้องหนมเบื้อง เออ แล้วเอฟก็รู้สึกว่า เฮ้ย นานๆเจอที คืออีใบเนี้ย ก่อนหน้านี้ใบก่อนที่เอฟเจอที่เอฟบอกเอฟไม่ทัน ก็คือประมาณปีที่แล้วเลยทุกคน คือนานๆมันจะมาที เวลามาก็อาจจะไม่ใช่สัตว์ มันอาจจะเปลี่ยนเป็นสัตว์ตัวอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ย เออ ที่เป็นหมาปักอะมันไม่ค่อยมีนะคะ ก็เลยรีบทักไป แล้วเขาก็ลดให้นิดหน่อย เหลือ เจ็ดพันหกร้อย เออ รวมส่งนะคะ ซึ่งมาจากร้านนี้นะ ห้าสิบเก้า Brand Bag นะคะ ก็เป็นร้านขายวินเทจ เออ เป็นแนววินเทจ อันเนี้ย เอฟไม่เคยซื้อ ซื้อครั้งแรก แต่ว่ามีรุ่นพี่ของเอฟเนี่ยเคยซื้ออยู่แล้วนะคะ แล้วเอฟก็เลยถามเขาว่า เออ ร้านนี้โอเคไหม พี่เขาบอกว่าโอเค ซื้อได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยลองสั่งมาแล้วก็โอเคจริงๆอย่างที่บอกนะ ก็นั่นแหละ แล้วสิ่งที่ไอ้นี่กว่าเดิมอีกคือวันที่เอฟเจอน้องเอฟก็ไม่ได้สนใจหรอกว่ามันคือวันอะไรถูกปะแล้วก็โอนเงินไปแล้วก็แบบสรุปวันที่เอฟได้น้องคนเนี้ย วันที่พัสดุจะมาส่งอ่ะ เป็นวันครบรอบที่น้องตายพอดีทุกคน เออ ใช่ คือ Facebook มันเตือน memory ใช่ไหม แล้วก็แบบมันก็เตือนว่าวันนี้เป็นวันที่ครบรอบน้องตายพอดี แล้วก็เป็นวันที่พัสดุมาส่งพอดี เออเอฟก็เลยแบบ เฮ้ยมันยังไงอะ <laughs> มโนไหมโยงเก่ง เออ รู้สึกเหมือนโยงเก่ง แต่แค่แบบมันพอดี เออ อ่ะ เราจะไม่ดราม่า เราจะไม่ดราม่า <laughs> นะ ก็เลยรู้สึกว่า เออ มันยิ่งเป็นแบบอะไรที่ทัชใจอย่างเงี้ย ทัชใจ <laughs> เกลียดการใช้คำว่ะ เอาจริงๆนะ มันเป็นอะไรที่รู้สึกว่าแบบ เออ มันยิ่งมีความหมายเข้าไปใหญ่เลยทุกคน เพราะว่ามันก็เป็นตัวแทนเหมือนเป็นตัวแทนของน้องเนาะ เออ แล้วก็สภาพมาดีโอเคอย่างเงี้ย ดู เออ ดูโอเคมากเลย แล้วก็ราคาไม่ได้แพงเวอร์ด้วย แล้วก็มาในวันที่แบบเป็นวันครบรอบของน้องพอดี เออ นั่นแหละ ก็เลยรู้สึกว่า อืม ดีอ่ะ <laughs> ดีนะ ก็นั่นแหละนะคะ ถามว่าซึ่งเอาจริงมันใหญ่กว่าที่เอฟคิดไปเยอะเลยเนี่ย เอาจริงๆนะ เออ มันใหญ่มากเลยอะทุกคน เอาจริงมัน มันแทบจะใหญ่กว่า Neverfull จี เอ็ม อีกมั้งเนี่ย เออ ถามว่าสะพายขึ้นรถไฟฟ้าได้หรอ ไม่น่ารอด เออ หุบข้างๆเข้าไปได้ไหม น่าจะได้อยู่ อ่า อ่ะ อ๋อ โอเค อ่ะ ถ้าหุบด้านข้างเข้าไปก็จะเหลือประมาณนี้ อ่ะ ได้อยู่นะคะ ขึ้นรถไฟฟ้าก็อาจจะเกะกะเล็กน้อยถึงพองามนะ แต่ว่าก็คงไม่ค่อยได้ใช้หรอก เออ คงแบบแนวซื้อมาเก็บอะไรเงี้ย ใช้ก็อาจจะใช้แบบใส่เสื้อผ้าหรือไปไหนที่แบบต้องการกระเป๋าใบใหญ่จริงๆอะไรเงี้ยนะคะ ก็นั่นแหละทุกคนก็แค่เป็นเล็กๆน้อยๆอยากมาเล่าให้ฟัง เออ ก็ไม่ได้คิดว่าจะมาจะมาดราม่าไง แต่ก็แอบอดดราม่าเล็กน้อยถึงพองามไม่ได้ คืออยากจะบอกว่าเอฟอะพอเป็นเรื่องพวกเนี้ยเอฟเป็นคนค่อนข้างแบบว่าร้องไห้ง่ายมาก เออ คือตอนเห็นรูปอีใบเนี้ยแล้วตอนจะโอนเงินก็คือน้ำตาจะไหลอยู่แล้ว <laughs> ใช่ ก็คือน้ำตาจะไหลอยู่แล้ว แล้วเนี่ยพอมาเล่าเรื่องเนี่ย แล้วแบบมันบังเอิญหลายอย่างไง เออ มันกลายเป็นว่าได้มาวันครบรอบวันเสียของน้องพอดีก็ยิ่งแบบไปกันใหญ่เลยทุกคน เออ นั่นแหละเนาะ นะคะ ก็น่ารักมากๆเลย <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรละ เออ ปิดคลิปเลยแล้วกันประมาณนี้แหละทุกคน ใครมีกระเป๋าใบไหนที่มีความเชื่อมโยง เออ หรือเราโยงเอง <laughs> หรือเราโยงเอง หรือมันมีความเชื่อมโยงอย่างแปลกๆเงี้ย เออ ก็มาเม้นเมาส์มอยกันใน comment section ด้านล่างได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง F ด้วยนะ กดไลค์ให้น้องหนมเบื้องด้วยนะ เออ เจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ